สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องปริ้นเล็บนะคะ ยี่ห้อ ANJOU ค่ะ ซึ่งในกล่องนะคะจะประกอบไปด้วยตัวเครื่องทำเล็บนะคะ คู่มือ 1 อัน แล้วก็จะมีเป็นสีนะคะ สีแบบก็จะมี base coat gel polish นะคะ print gel แล้วก็ top coat นะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ในการตกแต่งเล็บค่ะ และเล็บปลอมนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราเริ่มจากการทา base coat ค่ะ ตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกนะคะ หลังจากอบเรียบร้อยนะคะ ตัวต่อไปทา gel polish นะคะ ที่มีมาให้ในกล่องนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นทาสีเจลตามที่ต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 นะคะ ทาตัว print gel ค่ะ หลังจากแห้งนะคะ เราจะเริ่ม paint ลายกันค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ โดยการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ ANJOU Nails มานะคะ จากนั้นลงทะเบียนค่ะ อันนี้คือเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นล็อกอินที่เครื่องนะคะ สามารถกดล็อกอิน via QR code ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็น QR code นะคะ ให้เราสแกนนะคะ จากนั้น สแกนได้เลยค่ะ กดล็อกอินค่ะ ทีนี้ก็จะเชื่อมกันเรียบร้อยนะคะ จากนั้น เราก็เลือกลายที่เราต้องการได้เลย ก็จะมีหลายลายให้เลือกนะคะ มีหลายหมวดก็สามารถเลือกได้ มีหลายลาย เราได้ลายที่ต้องการนะคะ เราก็เลือก พอเลือกลายที่ต้องการนะคะ จากนั้นกดรูป เครื่องปริ้นค่ะ จากนั้นนำเล็บนะคะ ใส่เข้าไปตรงช่องตรงนี้นะคะ
ใส่
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็กดลงไปค่ะ พอใส่เข้าไปนะคะ กดลงไปหนึ่งที เพื่อให้เครื่องทำการล็อกเล็บค่ะ ล็อกยัง
ไม่ล็อก
กดอีก
ยันอีก
เลื่อนให้ตรงกับ ล็อกยัง มาล็อกยัง
ไม่ยอมล็อก
ก็กดให้มันกดลงไปข้างล่างมันแต่มันก็จะเด้งขึ้นของมันเอง
ล็อกยัง แล้วเราก็เอาเล็บนะคะ ใส่เข้าไปตรงช่องวางเล็บค่ะ หลังจากนั้นกดค่ะเพื่อให้เครื่องล็อกเล็บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะขึ้นมาดูข้างบนค่ะ ขยับเล็บให้ตรงกับที่เป็น ขอบเล็บนะคะ
มันจะตีกรอบ
พอตีกรอบแล้วตรงนี้เราสามารถปรับได้นะคะ เผื่อหากว่าเราอยากจะหมุนรูปนะคะ หรือว่าฟลิปภาพนะคะ ทีนี้เราปรับให้ได้ตามที่ต้องการค่ะ เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ สามารถกดปริ้นได้เลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ กดที่ด้านล่างค่ะ เพื่อให้ปลดล็อกเล็บค่ะ นี่ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะคือการนำรูปจากในโทรศัพท์นะคะ เข้าเครื่องค่ะ กดที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายอัปโหลดนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ สมมติเราต้องการรูปนี้นะคะ เลือกที่รูปนะคะ กดดันค่ะ agree แล้วก็รอรูปสักครู่ค่ะ จากนั้นนะคะ รูปจะเข้าไปอยู่ใน My Favorite ค่ะ นี่คือรูปที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในเครื่องเหมือนกันนะคะ จะอยู่ตรงปุ่มนี้ค่ะ นี่รูปก็จะเข้ามาแล้ว
อย่าลืมนะ
ในส่วนขั้นตอนการปริ้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ กดรูปเครื่องปริ้น แล้วก็ใส่เล็บเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้จุดที่เราต้องการแล้วนะคะ กดปริ้นเหมือนเดิมเลย
ไม่โดน